สวัสดีค่ะ Cooking with Triple M ค่ะ วันนี้เราพามาทำขนมปังบาเก็ตนะคะ แต่จะมีชื่อว่า Swiss Twist Baguette ค่ะ บาเก็ตวันนี้จะมีความแตกต่างกันที่ลวดลายนะคะ เราไปชมวิธีทำกันค่ะ สำหรับสูตรแป้งขนมปังบาเก็ตนะคะ แมวได้ใส่ไว้ที่ description นะคะ สามารถกดไปดูได้ที่ลิงก์เก่าหรือคลิปเก่าที่ทำไว้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะนำเสนอเทคนิคการทำบาเก็ตแบบที่เป็นหมุนๆนะคะ ซึ่งแตกต่างจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วที่เราทำไปเนี่ย เราใช้มีดตัดขนมปังให้เป็นลวดลายนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีการหมุนขนมปังหรือพันขนมปังภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า twist นะคะ ซึ่งขนมปังชนิดนี้จะนิยมอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มาร์กและแมวเคยอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะเห็นขนมปังลวดลายแบบนี้ ขายคู่ไปกับขนมปัง french baguette ธรรมดานะคะ ไปชมวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็แบ่งแป้งที่หมักไว้ออกเป็น 2 ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วก็มาดึงให้ยืดยืดแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะวางไว้บนเขียงที่เราจะทำการหมุนขนมปังนะคะ เราก็จะโรยด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังลงไปนะคะ เพื่อให้แป้งเนี่ยไม่ติดกับเขียงหรือกระดานที่เราจะใช้ในการหมุนแป้งของเรานะคะ มาก็จะค่อยๆฟอร์มรูปนะคะ หมายถึงจัดรูปร่างของแป้งเนี่ยให้เป็นชิ้นยาวๆแบบนี้ก่อนนะคะ ก็ค่อยๆจับๆหมุนๆฟอร์มรูปไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของเราเนี่ยหรือแป้งติดแล้วนะคะ เราก็จะใส่โรยแป้งเพิ่มเข้าไปนะคะ จะทำให้แป้งโดเนี่ยไม่ติดเขียงค่ะ ก็พยายามทำให้บาเก็ตขนมปังเนี่ยเป็นมีความยาวนะคะ ก็จับขึ้นมาแล้วก็เขย่าเขย่าหย่อนหย่อนนิดนึง แล้วก็จะทำการบิดแล้วนะคะ ก็ค่อยๆบิดจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะคะ พอปิดให้ได้รูปแล้ว แล้วก็นำไปใส่ลงบนถาดที่มีกระดาษสำหรับอบนะคะ รองอยู่จะได้ไม่ติดถาดที่เราจะนำไปอบนะคะ ก็วางให้ห่างกันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าขนมปังเนี่ยจะขยายตัวเพิ่มขึ้นนะคะ มันจะได้ไม่ติดกันค่ะ แต่จริงๆก็ไม่ได้ขยายมากหรอกนะคะ แต่ก็เพื่อความชัวร์ก็คือวางให้ห่างกันไว้ก่อนค่ะ เราจะอบที่ 240 องศานะคะ เทคนิคของการอบนะคะ มาร์คจะฉีดน้ำเข้าไปในเตาอบ ให้เตาอบเนี่ยมีความชื้นสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีการฉีดน้ำนะคะ เขาจะใช้ถาดแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปในเตาอบ ให้เป็นเหมือนการ steam คือภาษาอังกฤษคือ steam นะคะ คือการเหมือนอบอะค่ะ มีไอร้อนของน้ำขึ้นมานะคะ แต่สำหรับมาร์กเนี่ยใช้วิธีการฉีดน้ำพรมน้ำเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ก็ง่ายดีนะคะ เราจะทำการอบขนมปังจนสุกเหลืองตามความต้องการของเรานะคะ ระยะเวลาในการอบของเราก็จะประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะสำหรับเราแล้วเราเปิดออกมาดูนะคะ แล้วคิดว่าควรจะกลับด้านสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้ขนมปังเนี่ยได้สุกอย่างทั่วถึงนะคะ พอผ่านไปอีกประมาณไม่กี่นาทีนะคะ เราก็ได้ขนมปังที่มีความเหลืองตามความพอใจของเราแล้วนะคะ เราก็จะนำออกจากเตาอบค่ะ แล้วก็นำมาพักไว้จนกว่าจะเย็นหรืออุ่นนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปรับประทานได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ การทำขนมปังบาเก็ตสามารถทำได้ที่บ้านนะคะ ถ้าใครอยากรู้สูตรแป้งสำหรับบาเก็ตนะคะ อย่าลืมคลิกไปที่ตรง description จะมีลิงก์แปะไว้ให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมการทำอาหารของ Cooking with Triple M นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ